สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สมพรไพ่ทาโร่นะคะ วันนี้เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย สบายดีกัน ทุกๆท่านนะคะ ฝากขอบคุณทุกๆกำลังใจ ทุกๆคอมเมนต์ Super Thanks ของเรานะคะ ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะคะ เยขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เป็นตัวแทนจับไพ่ให้คุณเหมือนเคยนะคะ เจจะเช็คพลังงานของคุณก่อน แล้วตามด้วยใครกันนะที่แอบหลงเสน่ห์คุณแอบปลื้มคุณไม่ว่าคุณทำอะไรก็น่าดูดีไปหมดอย่างนี้นะคะ ขอดูพลังงานของคุณก่อนนะคะ3ใบ ขออภัยนะคะ Judgment คำพิพากษามาแล้วนะคะ ทำดีก็ต้องได้ดี ถ้าการเกิดใหม่คุณจะได้เริ่มต้นอะไร การเงินของคุณนะคะ การเงินคุณ ถ้าสมมติว่าคุณรอคอยเงิน คุณจะได้ความยุติธรรมเรื่องการเงินของคุณนะคะ ความยุติธรรมถูกต้องเป็นธรรมมาแล้วนะคะ ถ้าคุณรอคอยเงินก้อนอย่างนี้นะคะ 1 เด็กถือเหรียญบ่งบอก ความมั่นคงตัวตนของคุณเป็นคนที่ กตัญญู ต่อบิดามารดาอย่างนี้นะคะ กตัญญูต่อผู้มีพระคุณครูบาอาจารย์อย่างนี้นะคะ คุณจะได้รับ ข่าวดีด้านการเงินนะคะ มีโอกาส หารายได้เพิ่มมากขึ้นนะคะ มีความเติบโต มีฐานะ การเงินที่ มั่นคงในอนาคตนะคะ หัวการค้า คุณเป็นคนที่หาเงินเก่งอยู่แล้วนะคะ มองผลประโยชน์ เป็นหลักอยู่แล้วนะคะ เกิดมาให้คุณพ่อแม่ คุณความภาคเพียร ของคุณนะคะ สร้างตนเองจน คุณจะสร้างตนเองแบบว่าได้รวดเร็วนะคะ ช่วงนี้นะคะ Justice คำพิพากษาคุณได้หลุดพ้นจากนี่นะคะ การเงินของคุณแล้วก็ ไม่ว่าคุณรอคอย ความยุติธรรม อะไรก็ได้นะคะ คุณจะได้ความยุติธรรมใน เดือนนี้นะคะ คุณเป็นคนที่แบบพื้นฐานของคุณนะคะ เป็นคนที่รักความยุติธรรม ถูกต้องเป็นธรรม ซื่อสัตย์สุจริตทำงานด้วยความจริงจังจริงใจ ด้วยความแบบว่าซื่อสัตย์สุจริตผลบุญเหล่านั้นผลความซื่อสัตย์สุจริตคุณนะคะ จะส่งผลให้คุณมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง เรามาดูใครกันนะที่แบบปลื้มคุณแบบรักหลงเสน่ห์คุณอย่างนี้นะคะ คุณทำอะไร ก็ดูดีไปหมดในสายตาของเขามาดูกัน อ๋อเขารักคุณจริงๆนะคะ อัศวินเขาอยากจะ take action แล้วนะคะธาตุดินพฤษภกันย์มังกร เป็นคนที่แบบ ชอบแสวงหาเดินทาง อัศวินถือเหรียญแล้วนะคะ เป็นคนเก่ง ถ้าสมมติว่า เขาเป็นคนที่แบบว่า ชายหนุ่มคนนี้นะคะ หรือ ประเภทไหนๆก็ได้นะคะ อยู่ในช่วงที่ทำงานนะคะ ถ้าสมมติว่าเขาอายุระหว่าง 25 ปีถึง 35 ปีนะคะ ชอบการเดินทางแสวงหาพัฒนาตนเองนะคะ เขาเป็นคนที่แบบว่า สถานการณ์แบบกำลังก้าวหน้าเป็นไปอย่างมั่นคง ตามที่เขาวางแผนไว้ ได้ดีนะคะ ถ้าเขาวางแผนวางเตรียมอะไรไว้นะคะ เขาก็จะประสบความสำเร็จมีเกณฑ์ เขาค่อนข้างจะเป็นคนเก่ง ชอบแก้ไขปัญหา ที่เรื้อรัง มา ไม่ว่าปัญหาอะไรที่ว่าเขา อดีตที่ผ่านมาหรือไม่ว่า ปัญหาอะไรเขาเป็นคนเก่ง เขา สามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างนี้นะคะ ประมาณนั้นแหละค่ะ เพราะเขาเป็นอัศวินนะคะ มองการไกลหาเงินเก่งนะคะ การเงินและ สะพังดีขึ้นนะคะของเขานะคะ มีความอดทน มีโอกาสก้าวหน้า พบความสำเร็จในชีวิตนะคะ อัศวินตัวตนของเขา สามดาบ เคยผ่านบททดสอบ รักสามเศร้าเราสามคน จนไม่เปิดใจ ไม่กล้าเปิดใจ รอคอยคนที่ใช่ สามดาบใบนี้ หนึ่งดาบเขาทิ่ม เขาปักลง ตรงกลางดอกกุหลาบ บ่งบอกว่าเขาเจอคนที่ใช่แล้วนะคะ แล้วก็ในมือของเขานะคะ กุมดอกกุหลาบ บ่งบอกว่า เขามองคุณดีค่ะ ยิ่งมองยิ่งน่ารัก ยิ่งมองแบบยิ่งน่าแบบ ดูดีไปหมดนะคะ แม้แต่กิริยามารยาทท่าทาง คำพูดคำจาก็มีเสน่ห์ ดึงดูด มัดหัวใจเขาคนนี้ได้ ไพ่มีแต่ take action ทั้งนั้นเลยนะคะ อัศวินถือไม้เท้า บ่งบอกอยากจะ take action มากนะคะ เป็นคนที่แบบ เก่งเฉลียวฉลาด คนคนนี้ก็ชอบการเดินทางจริงๆนะคะ แสวงหาความรู้การพัฒนาตนเองอย่างนี้นะคะ ประมาณนั้นนะคะ เป็นคนที่ฉลาดหลักแหลม กระตือรือร้นตลอดเวลา มีการเดิน ทางไกลอย่างนี้นะคะเรื่องด้วยหน้าที่การงานของเขาด้วยนะคะ หรือ มีการโยกย้ายเกิดขึ้นเพื่อพัฒนาตนเองไปสู่ เป้าหมายที่เขาตั้งใจไว้นะคะ เขารักคุณนะคะ อยากพร้อมที่จะ take action แล้วนะคะ แต่เขาที่ผ่านมาเขาแบบไม่กล้าตัดสินใจไม่กลัวยังกังวลอยู่ว่ากลัวเป็นเหมือนกับอดีตที่ผ่านมาเขาไม่กล้าเปิดใจจริงๆนะคะ แต่พอมาเจอคุณนะคะ คุณน่ารักเกินที่เขาจะห้ามใจไว้ได้อย่างนี้นะคะ กิริยามารยาททุกสิ่งทุกอย่างอ่อนน้อมอ่อนโยน ทุกสิ่งทุกอย่างสุภาพเรียบร้อยไม่ว่าเพศไหนๆก็ได้ เขาตกหลุมรักคุณ นานวันเข้ายิ่งเห็นความน่ารักของคุณเป็นรักทางไกลก็ได้นะคะ หรือคุณเจอกันในสายการงานก็ได้นะคะ คุณกับเขานะคะเขามองอนาคตไว้กับคุณ แบบระยะยาวแล้วนะคะ มองการไกลไว้กับคุณนะคะ งานต่างประเทศจะโดดเด่นนะคะ งานเป็นทีมเขาเป็นคนเก่ง เขาเป็นคนที่แบบว่าเจรจา อะไรก็ประสบความสำเร็จอย่างนี้นะคะ แล้วก็เขาอยากให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยค่ะ ลงเอยกันด้วยดีนะคะ แต่ด้วยหน้าที่การงานเขานะคะ เขาจะเสียใจ อาจจะเขาจะ ทุกข์ใจเพราะว่า ไม่กล้าเปิดเผยตัวตนของเขานะคะ ถ้าสมมุติว่าสายการงานของคุณ หรือรักทางไกลคุณก็ ถ้าคุณอยู่ใกล้กันนะคะ หรืออยู่เป็นเจ้านายลูกน้องอะไรก็ได้อย่างนี้นะคะ นั่นแหละค่ะ คอยสังเกตดูเขาคนนี้นะคะ พฤติกรรมของเขา <coughs> ความสัมพันธ์ถ้าสมมุติว่าคุณกับเขาไม่ชัดเจน ถ้าด้านดี ถ้าลับๆล่อๆผุดๆโผล่ๆไปๆกลับๆมาๆหายเขาจะ take action แล้วนะคะ ช่วงนี้นะคะ ถือทักรักทางไกลหรือสายการงาน หรือ ทำงานองค์กรเดียวกัน แต่คนละที่ก็ได้อย่างนี้นะคะ ไม่ยกเว้นนะคะ ถ้าด้านดีนะคะ เจ็ดดาบลับๆล่อๆอาจจะมีการเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นนะคะ เนี่ย แอบปลื้มแอบ คุณทำอะไร คุณก็ดูดีไปหมดนะคะ อ๋อแอบ มีใครสักคนแอบสืบแอบส่องแอบติดตามชีวิตคุณทุกๆช่องทางที่เขาสามารถทำได้นะคะ ราศีกันก็ได้นะคะธาตุลมตุลกุลมิถุน ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ธาตุดินพฤษภกันมังกร ช่วงที่ผ่านมาเขาช้านะคะเขาไม่กล้าโอ้ย มีแต่อัศวินมา3ใบแล้วนะคะ เพื่อนๆพี่ๆ FC ที่น่ารักขาจะมีใครสักคนจะ take action จากเซอร์ไพรส์คุณแล้วนะคะ อยากจะเดินทางมามอบความรักคุณนะคะ อัศวินถือถ้วย อัศวินถือไม้เท้า อัศวินถือเหรียญ บ่งบอกเขาแบบว่ามั่นใจแล้วนะคะ เขาอยากจะเริ่มต้น ในความสัมพันธ์นี้นะคะ อารมณ์เขาแบบรอไม่ไหวแล้วนะคะ ความรู้สึกผูกพัน กับคุณนะคะ เป็นคนที่แบบรักใครรักง่ายนะคะ ช่างฝัน คุณช่างน่ารักกับเขานะคะ ช่าง บางทีบางครั้งเขาไม่มั่นใจ เขาเป็นคนที่แบบขี้เหงาอยู่ อารมณ์แบบประมาณแต่ถ้าสมมติว่า คุณเป็นคนที่น่ารักนะคะ เขาเห็นแบบ ดูดีไปหมดอย่างนี้นะคะ เขาตกหลุมรักคุณตั้งแต่แรกแล้วล่ะค่ะ แต่เขาไม่มั่นใจที่ผ่านมาเขาอาจจะ ที่เขาแสดงตัวตนของเขาแบบว่าไม่กล้าแบบ ข้างในเขาเป็นอีกอย่าง ข้างนอกเขาเป็นอีกอย่าง แสดงตัวตนออกว่าไม่ชอบคุณถ้าทำงานที่เดียวกันนะคะ แต่นานๆไปนานๆวันเข้ากระปึ๊ดกระปัดเห็นคุณแบบว่าพูดประชดประชันอะไรก็ได้อย่างนี้นะคะ นั่นนะคะ ได้ด้วยความดีของคุณด้วยความน่ารักของคุณ ยิ่งนานวันยิ่งทำงานใกล้ชิดกันวันทุกวัน เขายิ่งรักคุณ จนถอนตัวไม่ขึ้นแล้วนะคะ เนี่ยค่ะของเขาก็ออกมา เขาเป็นคนที่กตัญญูฐานะการเงินของเขา เขาสร้างตนเองแบบ จนมั่นคงในการเงินแล้วนะคะ อายุจะน้อยกว่าคุณมากนะคะ คนตกหลุมรักคุณมาก หลายคนนะคะ ถ้าคนโสดนะคะ เราทำอะไรไม่ผิดหรอกค่ะ แต่ถ้าสมมติว่าคุณมีคนคบคนคุยอยู่แล้วนะคะ จะมีเสน่ห์ดึงดูดไม่ว่าคุณหรือเขา อย่างนี้นะคะ ประมาณนี้แหละค่ะ แต่มีใครสักคนรักคุณแบบมั่นคง โอ้ สามถ้วย มีเสน่ห์โดดเด่นมากนะคะ สามถ้วยใบนี้การเฉลิมฉลอง การสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้ ความสัมพันธ์นี้นะคะ เขาอยากจะให้เจริญเติบโตเขาเป็นคนที่คิดสร้างสรรค์ เขามีเสน่ห์ในแวดวงสังคมเขาอยู่แล้วนะคะ เขารักใครก็รักง่ายๆ แต่ อยากจะลงเอยกับคุณรักคุณจริงใจนะคะ เขาอาจจะได้พบเพื่อนฝูงหรือคุณก็ได้มีความอุดมสมบูรณ์ในช่วงนี้นะคะ ในการกินอยู่อาศัยนะคะ เขามองการไกลกับคุณแล้วนะคะ ความสมบูรณ์ ของครอบครัวก็มีความสุขอยู่แล้วนะคะ การเลี้ยงฉลองข่าวดีการมีการแต่งงานได้นะคะ สามถ้วยนี่ค่ะ คุณก็มีเสน่ห์โดดเด่นอุดมสมบูรณ์นะคะ เลี้ยงฉลองสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้ มาครบทุกธาตุเลยนะคะ โอ้ ถ้าสมมุติว่าสถานะไม่ชัดเจนสี่ดาบออกมาคุณกับเขานิ่งอยู่หรือเปล่าคะใช้สมาธิ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยเป็นไกด์นำทางคอยช่วยเหลือคุณและเขาอยู่นะคะ ถ้าสมมุติฝ่ายคุณชอบนั่งสมาธิสวดมนต์ คุณจะทบทวนเรื่องราว คุณเอาประสบการณ์ชีวิตของตนเองนะคะมาเป็นครูสอนใจคุณจะขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง บนโลกใบนี้นะคะไม่มีอะไรบังเอิญที่คุณได้ไปอยู่ในจุดๆนั้นอย่างนี้นะคะนั่นแหละค่ะคุณเข้าใจอย่างนี้แล้วค่ะคุณนั่งสมาธิหรือเขาก็ได้นะคะนั่งเป็นคนที่ชอบ ปฏิบัติ ชอบเจ็บตัว ชอบหยุดสันโดษ The Hermit ออกมาไพ่ฤาษีออกมาแต่เวลาเขา พบปะเพื่อนฝูง ออกสังคมเขาก็เป็นคนเฮฮาปาร์ตี้ ประมาณนั้นแหละค่ะ เป็นคนสนุกสนาน เด็กถือดาบ มีแต่เด็กทั้งนั้นเลยนะคะอายุน้อยกว่าคุณมากวันนี้นะคะ หลงเสน่ห์คุณหลงความน่ารักหลงความแบบคุณอยู่คุณเติมเต็มให้ตนเองคุณน่ารักอ่ะ มีใครสักคนแอบส่องหนักแล้วก็หึงด้วย สองถ้วย คุณมีคนอยู่ในใจของคุณอยู่แล้วนะคะสองถ้วยสามถ้วยการเฉลิมฉลองการมั่นหมายแต่งงานก็ออกมานะคะกินดีอยู่ดี สองถ้วยเนี่ยค่ะมีความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา แต่คุณกับเขามีเป้าหมายเดียวกันนะคะมีคนรักที่จริงใจคุณกับเขาจริงใจต่อกันมีความซื่อสัตย์ให้กันมีคนคอยช่วยเหลือ หรืออุปถัมภ์คุณกับเขานะคะโดดเด่นด้านความรักนะคะไพ่สองถ้วยเนี่ยค่ะมีการมั่นหมายสมหวังในความรักนะคะไพ่ใบนี้ออกมา <coughs> มีใครสักคนอึดอัด ได้แต่แอบ <coughs> มองได้แต่แอบ มองแล้วก็ยิ่งมองยิ่งเห็นความน่ารักของคุณ แอบมองแอบเป็นทุกข์อยู่ในใจของเขานะคะ ที่ผ่านมาเขาแบบว่าอึดอัดเหลือเกิน อาจเขาจะไม่สบายก็ได้นะคะเนี่ย ถ้าสมมุติสถานะไม่ชัดเจนคุณเข้าใจในสถานการณ์ถ้าสมมติว่าสถานะไม่ชัดเจนการงานต้องเดินทางไปทำงานต่างที่ต่างแดนต่างจังหวัดอย่างนี้ก็ได้นะคะไม่ว่าประเทศไหนก็ได้นะคะคุณกับเขารักกันอยู่แล้วนะคะสาม เนี่ยค่ะความมั่นคงในด้านความรัก คุณกับเขาชอบทำบุญนะคะ เป็นคนที่ใจดีมาก เขา อาจจะได้มรดก จาก ครอบครัวของเขา ได้มรดก ได้ของขวัญ ได้ของมีค่า บ้านสืบทอดจากครอบครัวของเขา อย่างนี้ก็ได้นะคะ ได้มรดก ได้ของมีค่าอย่างนี้นะคะ ที่ดินบ้าน อสังหาริมทรัพย์อย่างนี้ก็ได้นะคะ Wheel of Fortune มีใครสักคนนะคะ อยากจะ แข่งขันในความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณมีเสน่ห์มากนะคะ ดึงดูดเขาเหล่านั้นมา มีใครสักคนอยากจะ ย้อนกลับมา การงานเก่าๆก็ได้นะคะ การงานเก่าๆที่คุณต้องไปแบบ ไป การงานไม่ว่าอะไรก็ได้สิ่งของเดิมๆแบบว่าของมรดกของมีค่าของแบบ มีครูบาอาจารย์มอบของมีค่าอะไรก็ได้อย่างนี้นะคะ ให้คุณนะคะ คุณจะได้แล้วเขาแล้วก็แบบว่าเนี่ย เขาจะ ต่อสู้ เขาเหล่านั้นนะคะหลงเสน่ห์คุณรักคุณมากจะชิงดีชิงเด่นกันจะเอาชนะใจคุณนะคะ มีใครสักคน จะมัดใจคุณให้ได้ ประมาณนี้แหละค่ะ แอบรักแอบสืบแอบส่องแอบติดตามชีวิตคุณแอบปลื้มคุณยิ่งสายการงานถ้าทำเจอกันทุกวันเขายิ่งแบบว่าหลงเสน่ห์คุณรักคุณ หลงความน่ารักของคุณ คุณเป็นคนที่อ่อนโยนอ่อนหวานอ่อน ใจเย็นใจดีมาก บางคนก็คงจะพูดให้คุณรู้แล้วนะคะ ว่าคุณเป็นคนที่แบบว่า ใจดีมากอ่อนหวานอ่อนโยนอ่อนไหวไม่ว่าประเทศไหนๆก็ไม่ว่า ประเภทไหนๆก็ได้นะคะ <coughs> มีคนลับๆล่อๆติดตามชีวิตคุณ จ้องแบบว่าจ้องจับผิดคุณนะคะ เพ่งเล็ง ถ้าสายการงานนะคะ คอยระวังตัวเองนะคะ แต่เขาไม่สามารถทำอะไรคุณได้นะคะ ไปไปมาๆเขาก็มาตกหลุมรักคุณนะคะ ยิ่งส่องคุณยิ่งเห็นความน่ารัก ยิ่งส่องคุณยิ่งเห็นความดีของคุณ ยิ่งส่องคุณคุณไม่มีพิษมีภัยกับใครอย่างนี้นะคะ ถ้าทำงานด้วยกันอย่างนี้นะคะ จ้องจะเลี่ยนขาเก้าอี้ทำทุกวิธีทางที่ผ่านมา เพราะว่าการเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์นะคะ คุณไม่ต้องไปตอบโต้เขานะคะ เพื่อนๆพี่ๆ FC ที่น่ารักค่ะ นิ่งไว้ทำไม่รู้ไม่ชี้ไว้ เพราะว่าไม่ต้องไปติดกรรมกับใครอย่างนี้นะคะ ปล่อยให้เขาทำไปอย่างนี้นะคะ เราไม่ได้ทำผิดอะไร ขออย่างเดียวอย่าไปทำผิดอะไร <coughs> คอยดูแลตนเองอย่างนี้นะคะ นั่นแหละค่ะเขาก็จะกลับมารักคุณเองนะคะ ยิ่งคนที่มีเจ้าเข้าเจ้าของสามดาบออกมาก็ยังหลงเสน่ห์คุณนะคะเราไม่ได้ไปไพ่บอกมงบอกไพ่ แค่แบบเป็นไกด์ไลน์นะคะเราไม่ได้ไปสนับสนุนให้แบบเอาใจเขามาใส่ใจเราอย่างนี้นะคะ เขามาตกหลุมรักคุณด้วยความน่ารักของคุณเองอย่างนี้นะคะขอให้เขาซื่อสัตย์ต่อภรรยาสามีของเขานะคะ พูดถึงนะคะ ความคนที่แอบปลื้มคุณนะคะแอบส่องคุณแล้วก็หลงเสน่ห์คุณนะคะความคิดเขาเกี่ยวกับคุณเป็นยังไงมาดูกัน ความคิดเขาเกี่ยวกับคุณ โอ้ คุณเป็นเดอะสตาร์ เป็นผู้หญิงผู้ชายหรือเพศไหนๆก็ได้เก่งในสายตาของเขาเป็นเดอะสตาร์คุณมีชื่อเสียงโด่งดังในแวดวงสังคมคุณคุณเป็นที่ยอมรับ นับหน้าถือตาคุณมีเกียรติ ในสายการงานของคุณ คุณเป็นที่รักของเพื่อนร่วมงานต่อองค์กร ทั่วโลกใบนี้นะคะคุณเป็นคนที่มีชื่อเสียงโด่งดัง เอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะคะแล้วเขามีคนอยากได้คุณมากหลายๆคนถ้าคนโสดยิ่งเนื้อหอมมาก มีคนแอบรักคุณเพราะคุณเข้าถึงยากจริงๆเพราะคุณเป็นคนที่แบบชอบปฏิบัติ จิตคุณจะ ยิ่งปฏิบัติยิ่งส่องสว่างส่องจ้าออกมาจากข้างนอกอย่างนี้นะคะ เดอะสตาร์แล้วนะคะคุณคว้าดาว จนแบบประสบความสำเร็จนะคะไม่ว่าคุณทำงานอะไร ไม่มีอะไรบังเอิญที่คุณเห็นคลิปเก๋ <coughs> แต่ละวันเราเป็นครอบครัวเดียวกัน อย่างนี้นะคะคุณรู้ว่าคุณมีเสน่ห์ และเป็นคนดี ชอบทำบุญ ชอบช่วยเหลือผู้คนช่วยเท่าที่ช่วยได้คุณไม่ได้ไปทำให้ช่วยเหลือตนเองเดือดร้อนไม่เป็นอย่างนั้นที่อดีตที่ผ่านมาช่วยจนตนเองเดือดร้อนอย่างนี้ คุณต้องดูแลตนเองก่อนครอบครัวก่อนแล้วก็ช่วยคนรอบข้างถ้าวันไหนคุณมีพร้อม ช่วยเราไม่ได้ช่วยแต่เฉพาะเรื่องการเงินนะคะช่วยอะไรก็ได้ อย่างสมมติว่าไปวัดเราก็ไปช่วยล้างห้องน้ำ ทำความสะอาด เช็ดถูอย่างนี้ก็ได้อย่างค่ะ ไม่ว่าบุญอะไรเราทำด้วยใจบริสุทธิ์ไม่ว่าเราทานบาทสองบาท ก็เป็นมหากุศลแล้วนะคะเป็นบุญมากแล้วค่ะถ้าเราทำด้วยใจบริสุทธิ์ของเรา เงินต้องมาจากบริสุทธิ์น้ำพักน้ำแรงของเรายิ่งแบบ มีพลังบุญมากสะสมบุญไป ตื่นขึ้นมาคุณจะ ขอบคุณและอนุโมทนาบุญกับ ผู้ที่สร้างบุญสร้างรูปลักษณ์ ผู้ที่ทำบุญทุกๆวันอย่างนี้นะคะ เราก็ได้บุญไปด้วยแล้วนะคะ เขาเห็นคุณดีมากนะคะเขาเห็นคุณเลอค่าเลอราคา ทำยังไงเขาจะคว้าดาวดวงนี้มาให้ได้ คุณก็เปรียบเหมือนดาวที่อยู่บนฟ้า เขาจะเอื้อม ก็เอื้อมไม่ถึงอย่างนี้นะคะ เขาจะใช้ความพยายามแล้วก็จะเอาชนะตะเกียกตะกายคว้าดาว ดวงนี้ดาวเด่น ดวงนี้ให้ได้อย่างนี้นะคะ ประมาณนั้นแหละค่ะ แล้วอนาคต ใกล้ๆนี้ เขาจะทำยังไงต่อคะ <coughs> อยากแต่งงานกับคุณเหลือเกิน <coughs> คุณก็เหมือนบ้านเหมือนเสาหลัก สี่ไม้เท้านี่คือตัวแทน10เหรียญ10ถ้วยครบเครื่องเลยนะคะ ความมั่นคงในด้านการงาน มั่นคงครอบครัว มั่นคงในความรัก มั่นคงในความ อุดมสมบูรณ์ ในการเงินกินอยู่อาศัยอย่างนี้นะคะ ครบเครื่องนะคะสี่ไม้เท้า ใบนี้บ่งบอกการเฉลิมฉลองสี่ไม้เท้า2ถ้วย3ถ้วยออกมา Wheel of Fortune มีการ take action มีคนอยากเข้าหาแข่งขัน โอ้ มีใครสักคนจะเอาชนะใจคุณให้ได้นะคะ บอกรักคุณ รักคุณมาก รักจริงๆ รักด้วยใจบริสุทธิ์เป็นคนดีด้วย ธรรมะจัดสรรจริงๆ ดึงดูดเขาคนนี้ยังไม่แก่นะคะ <coughs> ประมาณนี้แหละค่ะ 10เหรียญออกมาย้ำแล้วนะคะ มีแต่ความร่ำรวยมั่งคั่ง สี่ไม้เท้าก็บ่งบอกว่า <coughs> คุณขาหน้าที่การงานคุณเด่นมากนะคะ เป็นเดอะสตาร์แล้วนะคะ สิ่งที่คุณ สิ่งที่คุณ ลงทุนลงแรงไปนะคะ มาถึงจุดก้าวหน้านะคะ ถึงจุดมั่นคงแล้วนะคะในชีวิต ถ้าคนไหนมีธุรกิจ เป็นของตนเองนะคะ หรือเป็นผู้นำด้านการงานนะคะ จะประสบความสำเร็จเพราะคุณเป็นเดอะสตาร์ครอบครัวความรักราบรื่นนะคะ มีความสุขนะคะ สี่ไม้เท้า แล้วมาขยายชิงถือถ้วยแล้วก็10เหรียญอีกบ่งบอก10เหรียญตัวตนของคุณนะคะ คือ ครอบครัวมีความสุขฐานะมั่นคงมีความอุดมสมบูรณ์อยู่นั้นนะคะ รวยมากเข้าขั้นเป็นเศรษฐี มีทรัพย์สมบัติที่ดิน อสังหาริมทรัพย์มากมาย หรือมีเกณฑ์ได้รับ ทรัพย์จาก คู่ของคุณก็ได้นะคะ คู่ของคุณรวย ได้รับมรดก รวยมากนะคะ เนี่ยเขาอยากจะเป็นครอบครัวกับคุณอยากแต่งงานกับคุณเลยนะคะ ขอ3ใบนะคะเนาะ รักแท้ของคุณมานะคะ คุณเคมีตรงกันนะคะ ใครสักคนจะ ที่ใส่หน้ากากหาคุณครึ่งเดียวนะคะ เขาไม่กล้าตัดสินใจ เขาไม่กล้าเปิดเผยตัวตนของเขา เขาพยายาม ทำอารมณ์แบบความรักในหัวใจของเขาล้นเปี่ยม แต่ข้างนอกเขานะคะ คือต้านทานให้เขาไม่ให้เก็บซ่อนไม่ให้คุณรู้ว่าเขารักคุณอย่างนี้นะคะ ขออีกก็แล้วกันนะคะเนาะ ถ้าคุณเชื่อนะคะ ถ้าคุณเชื่อ มีใครสักคนดูว่าจ้างนะคะ อยากเข้าถึงคุณมาก อยาก ทำทุกวิธีทาง ไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็จะเอาด้วยกลวันนี้นะคะ เขารักคุณด้วยใจบริสุทธิ์ เขาอยากจะบอกคุณเหลือเกินว่าเขารักคุณ เขาชอบคุณ ทำยังไง เขาอยากจะ ว่าจ้างใครก็ได้ เป็นพ่อซื้อแม่ซื้อ ให้เขาเข้าถึงคุณยาก คุณไม่ยอมเปิดใจ คุณอยู่ได้ด้วยตนเอง คุณแบบว่า นั่นแหละค่ะ ยิ่งถ้าสมมติว่าคนไหนที่แบบว่าไม่ให้สถานะสักทีนะคะ ถ้าคนนี้เข้ามาบอกรักคุณ คุณก็พร้อมที่จะมุกออน คู่เดิมๆเก่าๆที่ผ่านมาไม่สถานะไม่มีจุดหมายปลายทางอย่างนี้นะคะ เลือกทิศทางขึ้นอยู่กับคุณนะคะ ว่าคุณจะแต่ขอให้เราคบไปทีละคนนะคะ คุณเข้าใจอยู่แล้วความยุติธรรมถูกต้องพื้นฐานของคุณที่คุณ เจเปิดขึ้นมานะคะ คุณเป็นคนที่ซื่อสัตย์สุจริตและความยุติธรรมถูกต้องเป็นธรรมอย่างนี้นะคะ นั่นแหละค่ะคำพิพากษามาแล้วนะคะ ถ้าคุณรอคอยความรักดีๆ นั่นแหละค่ะ ถ้าคุณ เปิดใจถ้าคนโสดนะคะ ถ้าคุณ อย่างที่ว่านะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับคุณนั่นแหละค่ะ มีใครสักคนจะว่าจ้าง อยากจะเข้าหาคุณเหลือเกิน ทำวิธีไหนเขา เป็นคนที่ฉลาดอยู่แล้วนะคะ <coughs> มีคนแบบว่า <coughs> รักคุณมากมาย หลายคน คอยสังเกตดูนะคะ คุณเป็น ดาวเด่น The Star เป็นคนที่โดดเด่น หนึ่งในนั้นเขารักคุณ รักแบบไร้เงื่อนไข แล้วก็จะคว้าดาวดวงนี้มาให้ได้อย่างนี้นะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอให้พบเจอแต่ความดีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยกันทุกๆท่านค่ะ บ๊ายบายค่ะ